ต่อไปจะเป็นการนวดไขมันแบบที่2นะคะก็คือการนวดไขมันส่วนเกินให้กับผู้อื่นนะคะเรามาเริ่มต้นที่หน้าท้องแล้วก็เอวก่อนนะคะหลังจากที่เราเตรียมนางแบบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะทําการตรวจเช็คไขมันนะคะที่เราจะนวดนะคะตรวจดูก่อนนะคะว่าไขมันส่วนเกินเข้าอยู่ตรงไหนแล้วเราจะนวดตรงไหนนะคะเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะคะค่ะหลังจากที่เช็คเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ จะเริ่มต้นการนวดเลยก็คือบีบโกเชฟซิลิมิ่งครีมนะคะลงบนหน้าท้องของนางแบบนะคะอา,อาจจะใช้ครีมประมาณ4นิ้วนะคะแล้วก็ใช้มือนะคะวนครีมให้ทั่วท้องและก็เอวนะคะจากนั้นเราก็จะหมุนวนมือเป็นวงกลมหรือว่าเป็นรูปก้นหอยนะคะวนไปเรื่อยๆจะสังเกตเห็นว่าครีมของเรานะคะทาลงไปนะคะ แป๊บหนึ่งไม่ถึงนาทีเลยนะคะเห็นไหมคะครีมก็จะเริ่มซึมเข้าสู่ใต้ผิวหนังได้เร็วมากเลยนะคะจากนั้นเราก็จะบีบครีมเพิ่มเข้าไปอีกนะคะรู้สึกว่าฝืดมือแล้วนะคะก็จะบีบครีมเติมลงไปอีกนะคะเสร็จแล้วก็จะวนมือนะคะเสร็จแล้วก็จะใช้มือทั้งสองข้างนะคะโกยไขยมันส่วนเกินนะคะจากเอวนะคะเข้ามาหาถึงการลังตัวนะคะ ก็คือโกยมาตรงล,ลำตัวกลางลำตัวก็คือตรงสะดือนะคะเห็นไหมคะโกยขึ้นไปเลยนะคะใช้หมือด,ดึงดึงด้วยนะคะดึงไปด้วยโกยไปด้วยนะคะ,คะจากนั้นก็อาจจะ,ะเป็นการนะคะบิดไขมันนะคะสลับไปด้วยนะคะ,คะใช้นิ้วทั้งสี่นะคะชิดติดกันนะคะแยกหัวไม่มือออกนะคะเสร็จแล้วก็บิดนะคะสลับ ซ้ายขวาแบบนี้นะคะครีมเริ่มซึมเข้าไปแล้วนะคะเริ่มฝืกมือแล้วนะคะคจะเติมครีมลงไปอีกนะคะค่ะทาให้ทั่วท้องเลยนะคะก็ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการนวดไขมันส่วนเกินบริเวณต้นแขนนะคะแล้วก็จัดจับนางแบบก่อนนะคะหลังจากที่จับนางแบบได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็บีบโกเชฟสลิมมิ่งครีมนะคะลงไปนะคะบริเวณต้นแขนด้านในก่อนนะคะหรือว่าเราเรียกว่าใบเสจนะคะใบเสจนี้บางทีเขาก็เรียกว่ากล้ามเนื้อลูกหนูมั่งนะคะหรือว่ากล้ามเนื้อโคนแขนนะคะค่ะเสร็จแล้วเราก็ใช้มือลูบนะคะให้ทั่วลูบครีมให้ทั่วแขนอย่างที่เห็นนี้เลยนะคะลูบไปเรื่อยๆนะคะให้ทั่วเลยนะคะเพราะว่าบางคนเขาก็จะมี ไขมันส่วนเกินนะคะหย่อนลงไปจนถึงรักแล้เลยนะคะเวลาเราใส่สายเดียวหรือว่าใส่เสื้อกล้ามเนี่ยมันจะแลบออกมานะคะก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเสร็จแล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างนะคะหมุนวนเป็นวงกลมนะคะสลับกันแบบนี้นะคะ,ะมือนางแบบก็จะอยู่ในลักษณะที่ตั้งสองขึ้นนะคะทำเสร็จแล้วนะคะเริ่มฝืดมือนะคะก็อาจจะเพิ่มครีมเข้าไปอีกนะคะ บนเป็นวงกลมนะคะโอเคค่ะจากนั้นก็จับมือนางแบบนะคะให้แนบกับลาตัวนะคะเสร็จแล้วก็ทาครีมลงไปบริเวณต้นแขนด้านนอกหรือว่าเราจะเรียกว่าไตรเซ็จนะคะบริเวณไตรเซ็จนะคะตรงนี้นะคะก็เช่นกันนะคะทาครีมให้ทั่วมืออีกด้านหนึ่งก็จับมือนางแบบไว้นะคะยกขึ้นเล็กน้อยนะคะค่ะเสร็จแล้วก็ทานะคะให้ทั่วทั่วต้นแขนเลยนะคะ ้นแขนด้านนอกแล้วก็หมุนวนเป็นวงกลมนะคะนวดเป็นวงกลมไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้จากนั้นก็วางมือนางแบบลงแม่กับลำตัวนะคะแล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างตกนะคะตกตรงต้นแขนด้านนอกนะคะลักษณะฟเป็น,นะะใช้ตกกุ้งม,มือน,นะคะใช้กุ้งม,มือตกนะคะตรงนี้ก็จะช่วยทําให้กระชับ ต้นแขนนะคะแขนก็จะเรียวเล็กขึ้นนะคะไม่หย่อนยานนะคะตรงนี้ก็แก้ปัญหาสิ่หา้าสตรีได้ดีมากๆเลยนะคะตรงนี้นะค่ะโอเคค่ะค่ะลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการนวดไขมันส่วนเกินนะคะบริเวณต้นขานะคะเรามาดูต่อเลยนะคะตน้นขานะคะหลังจากที่เราจับท่าของนางแบบเสร็จแล้วนะคะก็คือ ก็คือยกขาหรือว่าชันเข่านะคะชันเข่าขึ้นนะคะเสร็จแล้วก็ทาครีมให้ทั่วขาเลยนะคะทาครีมให้ทั่วขาเลยนะคะทั่ว,วขานะคะใช้มือหมุนวนเป็นวงกลมเช่นกันนะคะวนไปเรื่อยๆนะคะวนไปเรื่อยๆนะคะให้ครีมซึมลงไปสู่ใต้ผิวหนังนะคะ ไปเรื่อยๆเลยะคะ่ะจากนั้นนะคะเราก็จะใชอ้อุ้งมือนะคะดึงกล้ามเนื้อขาด้านในเข้าหาหลำตัวนะคะตรงนี้คือ,อจะช่วยกระชับต้นขานะคะไม่ให้หย่อนยามนะคะคือดึงให้สวนทางกับแรงน้มห่วงเลือเยเท่นกันนะคะดึงไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเริ่มฝืดมือแล้วครีมซึมเข้าไปแล้วนะคะก็ทาครีมลงไปอีกนะคะทาให้ทั่วขาเลยนะคะเสร็จแล้วก็ใช้อุ้งมือนะคะตบนะคะตบลงไปที่บนขานะคะตัวนี้จะช่วยทําให้ขากระชับขึ้นแล้วก็ทําให้การไหลเวียนโลหิตแล้วก็ไหลเวียนน้ําเหลืองนะคะได้ดีขึ้นนะคะตรงขาทาให้ช่วงขาเรียวเล็กแล้วก็สวยงามด้วยนะคะตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเช่นกันนะคะคนที่มีต้นขาใหญ่ๆนะคะไขมันส่วนเกินมีเยอะนะคะก็อาจจะสลับกับใช้มือทุบด้วยนะคะทุบเบาๆนะคะค่ะเสร็จแล้วเราก็จะถ้าสมมติว่าได้ที่แล้วนะคะก็อาจจะสลับข้างก็แขนก็เหมือนกัน,เห,น,กนเหมือนเมื่อกี้นะคะแขนแล้วก็สลับข้างนะคะหลังจากที่ทําข้างหนึ่งเสร็จแล้วก็ไปสลข้างหนึ่งนะคะ นี้ก็ใช้มือตบขานะคะใช้กุ้งมือนะคะตบลงไปนะคะในลักษณะที่ไม่ให้อากาศออกมานะคะตบนะคะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตได้ดีขึ้นเช่นกันนะะตบตบ,ตบ,ต,บตบนะคะแล้วก็สลับข้างะคะ,คะโอเคค่ะลำดับต่อไปจะเป็นการนวดไขมันส่วนเกินนะคะบริเวณน,น่องนะคะตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ ก็ต่อเนื่องไปเลยนะคะก็คือทาครีมลงให้ทั่วหน่องนะคะแต่แล้วใช้มือนะคะสลับนะคะลูบขึ้นลงนะคะสลับกันนะคะเพื่อกระตุ้นนะคะให้เกิดการไหลเวียนโลหิตด,ดีขึ้นเช่นกันนะคะจากนั้นก็ทุบนะคะสลับด้วยการทุบน่องเบาๆนะคะกระตุ้นนะคะการไหลเวียนโลหิตเช่นกัน คนน่องน่องใหญ่นะคะหรือว่าย่อนยานนะคะตรงนี้ก็แก้ปัญหาได้ดีเหมือนกันนะคะใช้ท่าเหล่านี้ไปนะคะเช่นกันนะคะคนที่มีช่วงขาหรือว่าน่องใหญ่นะคะก็เพิ่มปริมาณครีมเข้าไปแล้วก็เพิ่มเวลาในการนวดนะคะให้นานขึ้นหน่อยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมีช่วงขาที่เล็วเล็กแล้วก็น่อง ที่สวยงาม